วันนี้เราจะพาคุณไปดูการเปรียบเทียบและรีวิวเชิงลึกของเครื่องบินขับไล่ระดับแนวหน้าจากสองประเทศในเอเชีย นั่นคือเครื่องบินขับไล่ล่องหน J ยี่สิบ ของจีน และเครื่องบินขับไล่ที่กองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน โดยเราจะพูดถึงทั้งสมรรถนะเทคโนโลยีแนวคิดการใช้งานและที่หลายคนสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาและความคุ้มค่าในเชิงยุทธศาสตร์ เริ่มจาก J ยี่สิบ ซึ่งถือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่ ห้า ของจีนเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแข่งขันโดยตรงกับเครื่องบินระดับเดียวกันอย่าง F ยี่สิบสอง และ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นที่สุดของ J ยี่สิบ คือการออกแบบที่เน้นการลดการตรวจจับจากเรดาร์ลำตัวมีเส้นสายที่คมมุมเอียงถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และการเก็บอาวุธไว้ภายในลำตัวเพื่อคงคุณสมบัติล่องหนในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ในด้านสมรรถนะ J ยี่สิบ ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่หนัก มีพิสัยการบินไกลสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะลึกได้โดยไม่ต้องพึ่งการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง ความเร็วสูงสุดอยู่ในระดับเหนือเสียงและมีการพัฒนาระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่สามารถรวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ระบบอินฟราเรดและข้อมูลจากอากาศยานหรือหน่วยภาคพื้นดินอื่นๆ เรดาร์ของ J ยี่สิบ เป็นแบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งให้ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น รวมถึงมีความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ นอกจากนี้ J ยี่สิบ ยังถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลในสนามรบสามารถส่งต่อข้อมูลเป้าหมายให้กับเครื่องบินหรือระบบอาวุธอื่นได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องของราคาแม้จีนจะไม่เปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่การประเมินจากแหล่งวิเคราะห์ด้านการทหารคาดว่าราคาต่อเครื่องของ J ยี่สิบ อยู่ในช่วงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าสูงแต่ก็เป็นระดับเดียวกับเครื่องบินล่องหนยุคที่ ห้า ของประเทศมหาอำนาจอย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายจริงไม่ได้หยุดอยู่แค่ค่าตัวเครื่องเพราะยังรวมถึงค่าบำรุงรักษาเทคโนโลยีลับและระบบสนับสนุนที่ซับซ้อน เมื่อมองกลับมาที่กองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่ที่เป็นกำลังหลักในปัจจุบัน ได้แก่ F สิบหก และ เจ สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินคนละแนวคิดกับ J ยี่สิบ อย่างชัดเจนไทยไม่ได้มุ่งเน้นการมีเครื่องบินล่องหนขนาดใหญ่ แต่เลือกแนวทางที่เน้นความคุ้มค่า ความยืดหยุ่น และการใช้งานได้จริงในบริบทของภูมิประเทศและงบประมาณ F สิบหก ของไทยเป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วทั่วโลก จุดเด่นคือความเร็วสูง ความคล่องตัว และความสามารถในการใช้งานอาวุธได้หลากหลาย ทั้งการรบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหน แต่การอัปเกรดระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ F สิบหก ของไทยยังคงมีขีดความสามารถที่น่าเกรงขาม ในด้านราคา F สิบหก ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความคุ้มค่าสูง ราคาต่อเครื่องอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับรุ่นและแพ็กเกจการอัปเกรด ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาอยู่ในระดับที่ประเทศอย่างไทยสามารถรับได้ในระยะยาว ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมาก Gripen เป็นอีกหนึ่งเครื่องบินที่สะท้อนแนวคิดของกองทัพอากาศไทยได้อย่างชัดเจน นั่นคือการเลือกเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ไม่สร้างภาระงบประมาณเกินความจำเป็น Gripen มีระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ การเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่าย และความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบป้องกันทางอากาศภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ Gripen จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแบบ J ยี่สิบ แต่การออกแบบที่เล็กคล่องตัวและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันน่านฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่อชั่วโมงต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่หนักอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในระยะยาว ราคาของ Gripen อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งสูงกว่า F สิบหก แต่แลกมากับเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าในระยะยาว เมื่อเปรียบเทียบ J ยี่สิบ กับเครื่องบินขับไล่ของไทยจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายมีแนวคิดที่แตกต่างกัน J ยี่สิบ ถูกสร้างมาเพื่อการรบระดับมหาอำนาจ เน้นการโจมตีเชิงลึกการครองอากาศและการปะทะกับศัตรูที่มีเทคโนโลยีสูง ในขณะที่ไทยเน้นการป้องกันน่านฟ้า ความพร้อมในการตอบสนองอย่างรวดเร็ว และการควบคุมงบประมาณ ในเชิงยุทธศาสตร์การมี J ยี่สิบ ช่วยให้จีนมีอำนาจต่อรองและอิทธิพลในภูมิภาคอย่างมาก แต่สำหรับไทยการมีฝูงบินที่สมดุลใช้งานได้จริง และสามารถดูแลรักษาได้ด้วยทรัพยากรของประเทศ ถือเป็นแนวทางที่เหมาะสมกว่า หากมองในอนาคตเทคโนโลยีเครื่องบินขับไล่จะก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินล่องหนระบบปัญญาประดิษฐ์และการรบแบบเครือข่ายจะมีบทบาทมากขึ้น แต่คำถามสำคัญไม่ใช่แค่ใครมีเครื่องบินที่ล้ำหน้าที่สุด แต่คือใครสามารถใช้งานมันได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนที่สุด สำหรับผู้ชมทั่วไปการเปรียบเทียบ J ยี่สิบ กับเครื่องบินขับไล่ของไทยอาจดูเหมือนการเทียบกันคนละระดับ แต่ในความเป็นจริงนี่คือภาพสะท้อนของแนวคิดด้านความมั่นคงที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ระหว่างประเทศมหาอำนาจกับประเทศที่เน้นความมั่นคงและเสถียรภาพในระยะยาว สุดท้ายแล้วเครื่องบินขับไล่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วหรือความล่องหน แต่คือระบบทั้งหมดตั้งแต่นักบินการฝึกการบำรุงรักษาและยุทธศาสตร์การใช้งาน ซึ่งในจุดนี้กองทัพอากาศไทยถือว่ามีการวางแผนที่รอบคอบ และเลือกแนวทางที่เหมาะสมกับประเทศของตนเองอย่างแท้จริง